คลิปนี้เราจะมาสอนอ่านไพ่ทาโร่กันหลายๆคนชอบเรียนใช่ไหมคนเรียนความหมายทั่วไปจากเปิ้ลไปแล้วเนี่ยแต่ว่าก็บางใบเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถ adapt apply นำความหมายไพ่ไปใช้ในเชิงความรักความสัมพันธ์ได้ วันนี้เปิ้ลก็เลยจะมาเจาะลึกให้กับทุกคนนะคะ เราจะเริ่มกันจากไพ่ใบแรกก่อนคือไพ่ The Fool นะเปิ้ลใช้สำรับนี้ในการเอามาดูความหมายให้ซึ่งอิง Rider Waite เหมือนกันนะแต่เป็นไพ่ตะมุตะมิน่ารักมากเลยแล้วก็อยากให้ภาพมันเป็นสีพาสเทลเนาะ ไพ่ The Fool คือไพ่ใบแรกนะเริ่มต้นจากเบอร์ศูนย์หมายถึงการเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่อะพอมาอิงกับความรักความสัมพันธ์ก็คือการเริ่มต้นใหม่เรื่องความรักความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเจอกันเพิ่งรู้จักกันเหมือนเวลาเราคิดถึงความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นเนอะเพิ่งจะปิ๊งกันเพิ่งจะแบบได้ทักทายพูดคุยขอเบอร์ ได้ทักแชทครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีความมั่นคงหรอกถูกไหมเพิ่งเจอกันยังไม่รู้หรอกว่าอนาคตความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงจะพัฒนาได้ไหมอ่าเรากับเขาจะเข้ากันได้ไหมสุดท้ายปลายทางเราจะได้ลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเจอแล้วมันตื่นเต้นมีความสุขโลกเป็นสีชมพูมีโอผีเสื้อบินในท้องรู้สึกแบบเจอคนนี้แล้วตื่นเต้นเหมือนเวลาเรา in love แรกๆอะไรแบบนี้เนอะนี่คือ energy ของไพ่ The Fool ถ้าถามถึง commitment เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นถ้าเราไม่ได้พูดในสถานการณ์ว่ามันเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์เนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์ในขณะที่บางคนอาจจะคุยกันมานานพอมาเจอไพ่ใบนี้มันอาจจะแปลว่ายังไม่ได้พร้อมจะมี commitment ยังรู้สึกว่าไปเรื่อยๆยังไม่ได้มองเห็นอนาคตนะว่าฉันอยากจะพัฒนากับเธอฉันจะแบบเอายังไงดีกับอนาคตของเราสองคนอะไรเงี้ยมันเป็นแบบไปเรื่อยๆเพราะ The Fool เห็นไหมเขาเดินไปเรื่อยๆเขายังไม่ได้สนใจเลยว่าตรงนี้เป็นเหวแปลว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดไปไกลถึงอนาคตมากมายทำวันนี้ให้ดีที่สุดแค่มีความสุขกับปัจจุบันก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดใครคบกันมานานเราได้ไพ่ไปเนี่ยมันก็จะหมายความว่าเราก็ยังไม่ได้พัฒนาไปไหนอาจจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังเป็นรักเผื่อเลือกอยู่แต่ถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนาะมาได้ใบนี้มันก็แปลว่าความสัมพันธ์อ่ะมีความให้อิสระแก่กันค่อนข้างเยอะเพราะไพ่ The Fool มันเป็นไพ่ของการให้อิสระภาพแก่กันแปลว่าตัวไม่ได้ติดกันค่ะก็อาจจะมีความแบบ มีโลกของตัวเองต่างคนต่างไปเที่ยวกับเพื่อนตัวเองแล้วก็ไม่ได้ผูกติดกันจนเกินไปจนบางครั้งคนอื่นมองเข้ามาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีแฟนแล้วเหรอคิดว่าโสดอะไรแบบเนี้ยก็ได้เพราะว่าไม่ได้ไปไหนด้วยกันเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้เปิดเผยให้โลกรู้มากอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคนอื่นมองมาก็เหมือนเราเป็นคนโสดและนี่คือ energy ของไพ่ The Fool ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมีอะไรอยากสอบถามก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ